สวัสดีค่ะ ชัชฎาวรรณ ศิริจันทราวงษ์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตวิธีการสร้างโครงสร้างหลังคาค่ะ แล้วก็สร้างบันไดจากโปรแกรม Pyrosim ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็เปิดโปรแกรม Pyrosim ขึ้นมาก่อนค่ะ เปิดมาตอนแรกนะคะ เซตให้โปรแกรม Pyrosim เป็นรูปแบบ 2D ก่อนค่ะ ทีนี้ก็ขึ้นไป toolbar ด้านบนนะคะ เลือก Reset to Front นะคะ เพื่อให้มันเป็นรูปแบบ Front View เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มสร้างโครงสร้างหลังคากันเลยโดยโปรแกรมโดย True Slab Obstruction ค่ะ เราเริ่มขีดได้เลย วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา ตรงนี้ยังสามารถขยับได้นิดหน่อยนะคะ ได้แล้วได้สามเหลี่ยมที่เราต้องการแล้วนะคะ เราจะสร้างช่องหน้าต่างค่ะด้วย True Slab Hole นะคะ เรากดวาดเลย Slab Hole ได้ช่องหน้าต่างช่องแรกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยากได้2ช่องค่ะ ก็เลยกดไปที่โปรแกรม True Mirror Object ค่ะ พอเรากด Mirror Object นะคะ เคอร์เซอร์เราจะเป็นจุดน้ำเงินขอบแดงนะคะ สังเกตได้จากจุดนี้นะคะ เลือกคลิกขวาเลือก Copy Mode ค่ะ พอเรา Copy Mode แล้วเราเอาเคอร์เซอร์ไปวางไว้ตรงใกล้ๆจุดที่เราจะวางได้เลย พอได้ตำแหน่งแล้วไม่ขยับแล้วก็ปล่อยนะคะ ทีนี้เราได้โครงสร้างหลังคาชิ้นแรกมาแล้วนะคะ เราอยาก Copy เพิ่มอีกสัก4ชิ้นนะคะ ทำยังไง ก็กดไปที่โมเดลค่ะ คลิก แล้วก็คลิกขวา แล้วก็เลือก Move ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปติ๊กตรง Copy นะคะ เรา Copy เพิ่มอีก4ชิ้น ตรง Y เนี่ยเราใส่2เมตรนะคะ แล้วก็กดโอเค ทีนี้เราลองมาดูแบบ 3D ดูบ้าง ถ้าดูแบบ 3D นะคะ คราวนี้เราจะเห็นแล้วว่าเราได้โครงสร้างหลังคามาแล้ว 5 อัน เรากลับไปในรูปแบบของ 2D ดูก่อนนะคะ พอเราได้โครงสร้างหลังคาแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาสร้างตัวหลังคาที่ปิดคลุมโครงสร้างหลังคานะคะ ทำยังไง ใช้เครื่องมือเดิมเลยค่ะ Slab Obstruction นะคะ วาดเลย เราวาดเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาพอวาดเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปตรง Reset to Top แล้วกันค่ะ เรามองมาในรูปแบบ Top View นะคะ แล้วก็ลากโครงสร้างหลังคาให้ลากตัวหลังคาค่ะ ให้คลุมโครงสร้างหลังคาไปเลย นี้เรามาดูรูปแบบ 3D กันบ้าง เราก็ลองหมุนๆดูนะคะว่าโครงสร้างหลังคาเนี่ยใช่ในแบบที่เราต้องการไหมหมุนดูเช็คงานโดยรอบนะคะ นี่เราก็หลังจากทำตามขั้นตอนนะคะ เราก็จะได้หลังคาที่หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการสร้างหลังคาภายในโปรแกรม Pyrosim นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสร้างตัวบันไดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบันไดขั้นแรกกันเลยนะคะ เลือกไปที่โมเดลค่ะ เลือก New Obstruction นะคะ ไปที่หน้า Geometry ค่ะ ใส่ข้อมูลนะคะ ในช่อง min นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า x y z นะคะ ใส่0ทั้งหมดเลย สำหรับค่า max ช่อง x ใส่ 2 เมตรนะคะ ช่อง y ใส่ 0.83 เมตร ช่อง z ใส่ 0.58 เมตรนะคะ กดโอเค ทีนี้เราก็จะได้บันไดขั้นแรกมาแล้วนะคะ พอเราได้บันไดขั้นที่1อะค่ะ เราก็จะ Copy เพิ่มอีกทั้งหมด 9 ขั้นนะคะ ขั้นตอนก็คือกดตรงโมเดลค่ะ ตรงด้านนี้ คลิกขวา เลือก Move นะคะ คลิกตรง Copy ค่ะ ใส่ข้อมูลไปเพิ่มอีก 9 ขั้นนะคะ ตรง Offset ค่ะ ค่า x ใส่ 0 ค่า y ใส่ 0.83 เมตรนะคะ ค่า z ใส่ 0.58 เมตร ทีนี้กดตกลงได้เลย เราก็จะได้บันไดนะคะ เราก็จะได้บันไดมาแล้ว นี่ได้บันไดมาหน้าตาแบบนี้ Reset to front นี่ค่ะบันไดของเราที่เราสร้างขึ้นเนาะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการสร้างบันไดในโปรแกรม Pyrosim นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ